สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็บรรยากาศ ช่วงเย็นแล้วก็ช่วงหัวค่ำนะคะ ของวันที่ 28 เนาะ เราก็เดี๋ยวพี่อ้อก็พามาดูนะคะว่า ช่วงเย็นกับช่วงหัวค่ำอ่ะคนก็จะเยอะแหละ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวตามพี่อ้อมาดูนะคะว่าช่วงเย็นกับช่วงหัวค่ำคนจะเยอะขนาดไหนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปที่2เป็นช่วงดึกนะคะ ตามพี่อ้อมาจ้ะ ก็ เป็นรถหลวงพระบางเลยหลวงพระบางนะคะ เสริมไปเชียงคานเหมือนเดิม รถเสริมทุ่มครึ่งนะคะ เราดูที่จอดรถนะ มัน ถ้าลงตรงนี้ก็จะเป็นช่อง6 6 6 7 6 8 6 9ถึงประมาณ80 80กว่าเนาะ78 80ลงเดินซ้ายมือ นี่เลย คนเยอะมาก
มีรถไฟกรุงเทพอาจสามารถไหมรถไฟที่ไม่ทราบเลยค่ะ ที่ไม่ทราบรายละเอียดรถไฟเลยค่ะ
แสงสุวรรณอุบล โชคล้ำเลิศอุบลนะคะ
นี่นะคะตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้
เนาะ
นี่คนเยอะอยู่นะไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
ยังไม่ดึกยังไม่ดึก ดึกจะยิ่งเยอะกว่านี้
มีรถทัวร์ไหมครับกรุงเทพอาจสามารถมีไหม
อาจสามารถอยู่ไหนวะ
อาจสามารถอยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอะไร
ขอให้ทุกท่านเดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณนะคะและมีรถอะไรบ้างคะไปจังหวัดไหนคะ
โลตัสพิบูล54นะคะ นี่รถโลตัส รถโลตัสพิบูลจะช่อง54 52เนาะ น้องสาวเรายุ่งเลยนี่คือคนซื้อตั๋วให้เรานะคะ คนจองตั๋วอีสานให้เราเนาะสำหรับรถร่วมนะคะ ยุ่งเราไม่เข้าไปทักนางดีกว่า เราก็เดินดูไปเรื่อยๆเนาะ เดินดูไปเรื่อยๆอันนี้ตรงชานชาลา4นะคะ ดูนะคนเยอะนะคะ อันนี้สุโขทัยวินทัวร์ก็จะจอดอยู่ตรงช่อง 44 46 นะคะ นี่ใครไม่ดูไม่เป็นก็ดูตรงนี้ได้เลยเนี่ยมีจอนะคะมีจอบอกเนาะ อันนี้รถทุ่งช้างสมบัติทัวร์ บางกอกบัสไลน์ คนเยอะเดินผ่านไม่ได้ นี่ก็จะเป็นบริเวณชานชาลา4นะคะ ชานชาลา4ก็จะมีช่อง จอดรถ ช่องที่1ถึง92นะคะ มาดูได้เลยช่องที่1ถึง92นี่นะ
ถ้าเป็นของเสริมของบริษัทนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เสริมเชียงราย ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเบาะ VIP นะคะ
ประเดิมเที่ยวแรกประเดิมเที่ยวแรกไปเลย <laughs> ประเดิมเที่ยวแรก
ใช่คนเยอะมาก
ประเดิมเที่ยวแรก แล้วพี่ล่ะเที่ยวที่เท่าไหร่คะ
คันนี้ก็จะไปเชียงคาน
อ๋ออ้าวทำไมอ่ะ
แต่ว่าเอามาเสริมของบริษัท คนมันเยอะ 699นะคะ
อ๋อ มาช่วยปล่อยรถมาช่วยดูตั๋วผู้โดยสารด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อดูแล้วดูท้ายคะ มองเห็นเลขตั๋วผู้โดยสารไหม
ช่อง 105
ที่ไอ้รถครับ
พี่มารับคนนะคะเดี๋ยวน้องแนะนำนะเดี๋ยวพี่เดินตรงออกไปเลยจะเห็นชานชาลาที่5นะคะแล้วเดินทะลุไปจะเจอชานชาลาที่3 2 1แล้วไปนั่งรอตรงชานชาลา1ตรงประชาสัมพันธ์ ชานชาลา1พี่ทะลุไปเลย นะคะตรงนี้มันจะเป็นรถออกต่างจังหวัดนะจะเข้าตรงชานชาลา1เลยค่ะเดินใช่ค่ะรถตู้รถทัวร์จะเข้าตรงชานชาลา1หมดเลยพี่
ถ้าเป็นรถวินแบบอย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นรถ แบบเนี้ยคือเต็มหมดแล้ว จะเต็มหมดแล้วจะไม่มีว่างแล้ว เพราะว่าเขาจะจองเขาเปิดให้จองล่วงหน้า3 เดือนนะคะ ก็จะไม่มีก็จะเป็นแบบนี้ รถเสริมซื้อแล้วออกเลยไหมครับ ใช่ค่ะ ต้องมาลุ้นว่ามีรถเสริมไหมถ้าเสริมก็คือซื้อแล้วก็ขึ้นรถออก
วันนี้ปล่อย2คันนะคะ รถไทยก็จะมีปล่อย เวียงจันทร์2คัน น่าจะ2คันตลอดนะ ก็เป็นรถเวียงจันทร์ VIP นะคะ ก็จะ เทศกาลอ่ะก็จะปล่อย2วินนะคะ ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะตีกลับมา เป็นล็อกของรถลาว จะได้เสริมเปล่าไม่รู้เนาะยังไม่ได้ดู วินเลย แต่วันนี้2คันแล้วนะคะ แต่ก็เป็นตั๋วจองเต็มหมดแล้วนะคะ ตั๋วจองเต็มหมดแล้วเนาะ รถเวียงจันทร์นะคะ ตั๋วจองเต็มหมดแล้ว ก็อาจจะให้รถตีกลับมา1คันเพื่อที่จะมาออกล็อกเดียวกับ รถลาวนะคะ ก็ใครเข้ามาดูพี่อ้อแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ อันนี้คลิปยังไม่ดึกนะ คลิปหัวค่ำนะคะ เดี๋ยวอีกคลิปนึงจะเป็นคลิปตอนดึกนะคะ คนเยอะมากเลย ก็ใครเข้ามาดูพี่อ้อก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่อ้อด้วย ว่า จะได้ รู้ข่าวๆเนาะว่าเวลาเดินทางเราจะเดินทางยังไง เราสามารถจองตั๋วในแอปพลิเคชันได้นะคะ ไม่ต้องมาที่หมอชิตได้เลยนะคะ เราจองตั๋วในแอปพลิเคชันเสร็จแล้วเราก็ สามารถที่จะ มาในวันเดินทางได้เลยและมาแลกตั๋ว อีสานก็คือจะชั้น3เหนือก็คือจะชั้น1ด้านหน้านะคะ เอา
เวียงจันทร์เที่ยว2 ทุ่มนะคะ
แคปหน้าจอมาหรือรหัสการจอง หรือเบอร์โทรที่เราจองไว้นะคะ มันจะตรงกันนะ พอบอกเบอร์โทรแล้วมันก็จะได้ขึ้นเลยได้นะคะ ผู้โดยสารที่ยังไม่รู้หรือว่ามันติดขัดในการจองก็ทักเข้ามาถามพี่อ้อได้นะ อย่างสมมุติว่าเขาให้ใส่ กรุงเทพต้นทางกรุงเทพขึ้นที่กรุงเทพนะคะ หมอชิตก็คือขึ้นที่กรุงเทพนะ เราก็ใส่ ที่ลงแล้วก็จุดลงอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปเลยขั้นตอนสุดท้ายก็คือการจ่ายเงินนะคะ แอปพลิเคชัน e-ticket คือแอปจองตั๋วของบขส.โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ
ถ่ายวิดีโอ ไม่ได้ไลฟ์
เราสามารถมารับตั๋วได้เลยในวันเดินทางโดยไม่เสียเวลาและสามารถดูเข้าไปดูได้นะคะว่า
ไลฟ์เราไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่เป็น
รถว่างหรือไม่ว่างนะคะ ถ้ารถไม่ว่างเนี่ย ผังมันก็ถ้ารถเต็มแล้วเนาะเอารถเต็มแล้วดีกว่าถ้ารถเต็มแล้วในผังมันก็จะไม่มีโชว์ให้เรานะคะมันจะขึ้นว่าอะไรนะ ไม่พบ เส้นทางการเดินรถ ก็คือรถเต็มนะคะ เราก็ไปดูวันใหม่ในวันที่เราจะเดินทางหรือไม่เราก็ มาซื้อกับบริษัทอื่น ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูพี่อ้อยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากช่วยกดติดตามให้พี่อ้อด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นเพื่อนกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้พี่อ้อเพื่อที่จะได้ คนอื่นจะได้รู้จักพี่อ้อแนะนำในการเดินทางเพราะว่ามันก็จำเป็นต้องใช้ในชีวิตการ เดินทางเนาะบางทีมาขาเข้าเดินแล้วเดินทางไม่ถูกเดินออกไม่ถูกก็ทักมาถามพี่อ้อได้นะคะอย่าลืมนะคะว่าเพื่อนคุณอยู่หมอชิตนะฝากกดติดตามพี่อ้อหน่อยนะจ๊ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ